ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ ผมก็จะมาชี้จุดจ่ายตังค์นะครับของปิดตาจัมโบ้สอง นะครับถือว่าเป็นพระปิดตาที่รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับปลุกเสกถึงสามไตรมาสนะครับเรียกว่าปลุกเสกตั้งแต่ปีพศสองพันยี่สิบเอ็ดถึงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับองค์นี้นะครับเป็นเนื้อผงใบลานโซนช็อกโกแลตนะครับอ่าที่เขาเรียกผงใบลานโซนช็อกโกแลตเพราะว่ามีความเข้มของตัวองค์พระค่อนข้างมากแล้วก็ถือว่าได้รับความนิยมมากด้วยสำหรับเนื้อโทนนี้ นะครับอ่าก็ องค์ประกอบโดยรวมนะครับของของพระหลวงปู่โต๊ะนะครับก่อนที่เราจะไปชี้จุดจ่ายตังค์นะ เรามาดูกันตรงนี้ก่อนนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับอย่างแรกเวลาที่ท่านส่องเข้าไปนะครับเนี่ย ส่องเข้าไปเนี่ยท่านจะเห็นน้ำมันตังอิ้วลอยก่อนนะถือว่าเป็น เอ่อน้ำมันตังอิ้วเนี่ยเป็นมวลสารสำคัญมากสำหรับรุ่นนี้ นะครับรวมไปถึงเนี่ยจะมีทั้งเกศา แล้วก็เนื้อแร่นะครับที่ท่านเห็นดำๆนี่จะเป็นเนื้อแร่นะครับแล้วก็จะมีเกศาหลวงปู่ นะครับ รุ่นนี้นะครับ สิ่งหนึ่งเลยที่ควรจดจำนะครับแต่ยังถือว่าเป็นหนึ่งจุดจ่ายตังค์ก็ได้นะครับก็จะเป็นเรื่องของฟอนต์ด้านหลัง นะครับฟอนต์ตรงคำว่าโต๊ะ นี่ครับให้ทุกคนจำฟอนต์คำว่าปู่โต๊ะให้ชัดๆครับ จำได้จำแม่นนะครับคือจบเพราะว่าเก๊เลียนแบบไม่ได้ นะครับอ่านี่คือหนึ่งจุดสำคัญเลยนะครับสำหรับฟอนต์รุ่นนี้ นะครับ แต่จุดจ่ายตังค์ที่ได้รับความนิยมถือว่าได้รับความนิยมมากพอสมควรนะครับเป็น เอ่อเรียกว่าได้รับความนิยมรองลงมาจากจุดที่เราจะบอกตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของเนื้อปิ้นเนื้อเกิน นะครับหลวงปู่โต๊ะเนี่ยจะมีอัตลักษณ์นะครับของเนื้อปิ้นเนื้อเกินที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญมาก นะครับคืออันไหนปิ้นน้อยเขาจะปล่อยไว้ อันไหนปิ้นเยอะก็จะพับอย่างที่ท่านเห็นนี่ครับ นี่ถือว่าเป็นอัตลักษณ์สำคัญเลยนะเก๊ไม่มี ต้องบอกเลยว่าเก๊ไม่มีเก๊จะเป็นตัดโล่งๆอะไรที่เราเจอกันบ่อยๆนะครับตามสนาม นี่ครับ รุ่นนี้ถามว่าเล่นกันหลักเท่าไหร่พระเล่นหลักแสนใช่ไหมพระเล่นกันแตะแสนนะครับจุดจ่ายตังค์นี่ครับผมอยากให้ดูตรงนี้ครับ จุดจ่ายตังค์ที่สำคัญเลยนะครับที่เป็นจุดจุดหนึ่งที่ถือว่าผมเองก็ใช้จุดนี้เหมือนกันนะครับเป็นจุดสำคัญจุดหนึ่ง นี่ครับระหว่างข้อศอกกับเท้าท่านจะเห็นเนื้อเกินเกินมาหน่อยนึงเห็นไหม เห็นไหม เนื้อเกินนี่เห็นเนี่ยระหว่างเป็นเม็ดเม็ดเนี่ยเป็นเม็ดเม็ดเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมขยายตรงนี้ให้ดูกัน หนึ่งที นี่ครับ นี่จะอยู่เนี่ย ตรงจุดนี้เห็นไหมที่เกินเกิน อ่า นี่นะครับ จุดตรงนี้นะครับนี่นะครับจุดตรงนี้นี่นะครับที่เป็นเนื้อเกินเกินเล็กๆตรงนี้นะครับ นี่แหละครับคือจุดจ่ายตังค์ครับรุ่นนี้จะมีทุกองค์ต้องบอกเลยจัมโบ้สองเนี่ยต้องมีทุกองค์ครับองค์ไหนไม่มีเนี่ยบอกเลยกลับบ้านเก่าครับเก๊ทันที นะครับเก๊ทันทีถือว่าเป็นจุดจ่ายตังค์ที่ เอ่อได้รับความนิยมมากพอสมควร นะครับอ่า นะครับ วันนี้ผมก็ สำหรับองค์นี้นะครับ ก็ผมก็เอามารีวิวให้ทุกท่านดูนะครับ ถึงเรื่องของจุดจ่ายตังค์ต่างๆนะครับ ว่า Luang Poo Toh เนี่ยปิดตาจัมโบ้สองเนี่ยจุดจ่ายตังค์ตรงไหนที่เป็นจุดสำคัญเผื่อพี่ๆบางท่าน อยู่ที่บ้านแล้วมี อยู่ที่บ้านแล้วเจอนะครับ เอามาขายได้แล้วรับซื้อนะครับอ่าโอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ร่วมชมในคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ